ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเสื้อผ้าเกรดไอจีนะคะ ถ้าลูกค้ามาแบบว่า เอ้ย ฉันอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อะแต่ว่าฉันยังไม่มีไอเดียนะ ได้ไอเดียแน่นอน แล้วก็สามารถแปะแบรนด์ตัวเองได้ด้วย 45 หยวนค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 225 บาท บวกค่าส่ง 5 บาทก็คือ 230 49 ค่ะ ก็ประมาณ 250 ค่าส่งถึงไทย 255 บาทค่ะ โดยประมาณ น้องน่ารักอยู่นะ เอ้ยน่ารักปะอันนี้ 58 ค่ะ ก็ประมาณไม่ถึง 300 บวกไปก็ค่าส่งก็ประมาณ 305 บาท ก็คือ 5 ตัวนะคะ สามารถคละสีได้แล้วแต่ร้านเลยมาตลาดนี้นะ นอกจากที่เราจะมาเห็นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนางแบบค่ะว่าเนี่ยเขาใส่ออกมาแล้วแบบสวยอย่างนี้เลย ถ้าตัวยาว 79 ค่ะ ถ้าตัวสั้นก็คือ 69 ค่ะ ก็ประมาณ 350 บวกค่าส่งก็คือ 355 บาทตัวนี้นะ อันนี้เขาปล่อยราคาพิเศษค่ะ เหลือตัวละ 50 หยวนค่ะ 250 บาท ใช่ ถูกมาก ถูกมาก 89 หยวนค่ะ น่ารักอ่ะ เขาบอกว่าเขาทำมือทั้งหมดค่ะ อันนี้ 79 ค่ะ ก็คือ 80 80 หยวนแหละ 400 400 น่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะสำหรับใครที่สนใจทัวร์นะคะ ทักไปได้เลยนะคะกับ Line @China4trip นะ โอเคค่ะ